ผมว่าผู้ชายหลายคนนะครับต้องเป็นเหมือนผมแน่นอน ดู Sons of Anarchy นะครับแล้วก็อยากได้ฮาร์เลย์เอาไว้ขับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ทีนี้จะทำยังไง เพราะว่าทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าฮาร์เลย์เนี่ยโคตรจะแพง ผมเลยตัดสินใจหาซื้อช็อปเปอร์ราคาถูกๆ มา หนึ่ง คัน แล้วก็แต่ง clubstyle แบบ Jax Teller ต้องบอกว่าโปรเจกต์คันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเนี่ยเริ่มต้นยังไงบ้าง คันนี้ผมปั้นตั้งแต่รถเนี่ยเป็นโครงนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าอย่าหาทำแบบนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันโคตรเหนื่อย คือกว่าจะหาอะไรแต่ละอันเนี่ยมาประกบมาประกอบเนี่ยคือมันเหนื่อยมากนะครับ หารถที่สภาพสมบูรณ์ดีๆ ของครบๆเนี่ยมาทำดีกว่า คุ้มกว่าเยอะนะครับ คันนี้ผมทำเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งประกอบทั้งทำสีวิ่งไปเอาอะไหล่ไปเอาเครื่องหาของแบบว่าพลิกแผ่นดินเลย สิ่งที่หายากที่สุดในคันนี้นะครับก็คือขายึดบังโคลนหลังของไดนาแท้นะครับ ผมเนี่ยไปได้ที่พระรามสอง แล้วก็บังโคลนหลังไดนานะครับเป็นงานไฟเบอร์ ซึ่งราคาถูกกว่าบังโคลนแท้ไดนาเนี่ยเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว รถที่ผมใช้นะครับตัวโครงรถเนี่ยจะเป็น lifan v สองร้อยห้าสิบ ส่วนเครื่องจะเป็นของ Yamaha virago สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่ง สอง รุ่นนี้เนี่ยสามารถใส่อะไหล่ด้วยกันได้นะครับ รูที่ใส่เครื่องเนี่ยจะตรงกันเป๊ะเลย ส่วนถังน้ำมันนะครับใช้ถังเดิมของ lifan ล้อหน้าหลังเดิม lifan ล้อหลัง สิบห้า ล้อหน้า สิบเจ็ด ส่วนเบาะนะครับผมทำเอาเองโดยการที่ใช้เศษเบาะเก่าๆนะครับ น่าจะเป็นเศษเบาะของ Kawasaki จี ที โอ นะครับ ซึ่งก็ทำโครงเบาะด้วยไฟเบอร์ แล้วก็ไปจ้างร้านเบาะเนี่ยหุ้มอีกทีหนึ่งแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์ T-bar สิบสอง นิ้ว งานไทย หน้ากาก quarter ของแต่งฮาร์เลย์นะครับ งานไทยไม่ใช่ของแท้นะ กระจกมองข้างเนี่ยสั่งจาก Lazada นะครับ คือสั่งมาเนี่ยมันใส่ไม่ได้แบบพอดีเป๊ะนะครับ ต้องตัดแต่งเอาเกลียวของรถ Yamaha Filano นะครับมาใส่อีกทีหนึ่งก็กรองแต่งทรงฮาร์เลย์ Lazada เช่นกันนะครับ เอาล่ะ น่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปลงในแอปแดงไว้นะครับ แต่ก็แนะนำว่าอย่าไปดูเลยครับ เพราะว่าคุณภาพวิดีโอที่ตอนนั้นทำออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย ภาพแตกสุดๆนะครับ แต่ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ที่ช่องโยตะวิดีโอ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ผมจะตอบเท่าที่รู้ แล้วก็เท่าที่ผมพอจะจำได้นะครับ เพราะว่ามันผ่านมา ห้า ปีแล้ว ข้อดีของการปั้นรถแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายตู้มเดียวนะครับ เหมือนเราค่อยๆผ่อนไปทีละตัว ค่อยๆซื้ออะไหล่ไปทีละชิ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการปั้นรถแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือมันจะเหนื่อยมากแล้วก็ท้อนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าจะเสร็จ แล้วก็โอกาสที่เราจะเลิกกลางคันเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับให้ซื้อรถที่สมบูรณ์เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ค่อยเอามาทำดีกว่า